กำลังจะไปขึ้นรถแทรมกันนะครับ อะไรนะ
เราไปที่น้ำพอต้องหาคำว่า Prince Street เอ้ยเดี๋ยวนะเออใช่ใช่ Prince Street แล้วก็ Adult Day Return สองคน ชายหนึ่งโอเค confirm แล้วไงอ่ะ Insert อ่ะ นี่ debit card แตะแตะแตะ
Confirm ยัง โอเค เอาไหม Yes ก็ได้
Yes. โอเค เดี๋ยว printing ticket เก่งมากเลยลูก
เก่งมากเลยครับ เย้
แค่เดี๋ยวเราจะเดินผ่านสวน
Sparks in your eyes,
ได้ครับ ด้านนี้เหรอครับ
นี่ไง น้ำ
ไหน นี่ไง Edinburgh มันอลังทั้งเมืองอ่ะ อลังไหม
อะไร
แกว่ามันอลังไหม
เอาขึ้นไปเลยพี่เพชรขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เนี่ยข้างใส่
ไม่เว้ย มันไม่ใช่บ้านผีสิงนะครับ ถนนหลัก Royal Mile โอ้ โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้
อืม
เนี่ยถนนเนี่ยดังมาก
อืม
ทัวร์ วัน เห็นไหม
ทำไมขาเขาเป็นแบบนี้
ไหน
ขาเขา
นี่นี่น้องพ่อส่องตรงนี้น้องพ่อเอาหน้าส่องตรงนี้น้องพ่อเอาหน้าส่องตรงนี้
มันมีอะไร
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมพ่ออ้วนเงี้ย
เอาอยากเห็นเออยี่หนูอ้วนอย่างเงี้ยลูก
ยิงพุงป่องเลย
พุงป่องเลย
เออเนี่ย นี่พ่อสูง
นี่หุ่นดีหุ่นดีสามคนเลยหุ่นดี
อันนี้อ้วนแน่ เฮ้ย
เฮ้ย
ลองยืนนี่ ไม่ต้องกางขา หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้า มา หันหน้า
ไหนส่องกระจกใหม่ดิลูก อ้วนไหม ไหน
ยังไม่เป็นไรนะ
เออ
แม่ดู
เดี๋ยว
โทรศัพท์แม่ยาวจัง โทรศัพท์แม่
อุ้ย ปราสาท Edinburgh
โอเคหนึ่งสอง
พอสแม่ขอนะ พอสอย่านะพอสไม่เอาพี่เพชร
โอเคเอาทาง
เนี่ยเห็นไหมลงมาปุ๊บผูกลงไปแล้ว นะเดี๋ยวนะ แป๊บนึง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  หนึ่งสองสามโอ้มัน
ร้านนี้เป็นร้านที่ทำเสื้อให้ควีนโรยัล
ฉันอยากได้หนึ่งอัน
หืม
ไหน <laughs> อยากได้อีกแล้ว
เอาไหม มันเป็นลูกแล้วพี่ ลูกแล้วไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเป็นลูกได้ เอาไหม
ถ้าก็ไม่เอา
อ่ะ นี่นี่นี่กันอยู่
อืม หน้าใหญ่กว่าโบสถ์อีกหน้าหนูอะ
มายืนอยู่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องพอสมายืนถ่ายรูปข้างเขาหน่อย คลิกได้ น้องพอสยืนกับพ่อก็ได้ ไปยืนกับพ่อ กันยืนบ้าง
ไม่กล้า
พบ นี้เหรอ ฮะ พบซีเคร็ตนี้เหรอ
พอเร็วๆลูก ทำแบบเมื่อกี้ ทำหมุนไปม้วนมาเนี่ยแล้วทำหน้าประหลาดเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ มันทำท่าสไปเดอร์แมนแบบเมื่อกี้ อ่ะทำไมไม่ทำอ่ะ
รอไฟเขียวนะ รอไฟเขียวนะ โอเค
เมื่อไหร่มันจะบินขึ้นพอดูซิ พอช จ้าอี บาร์บีคิวไป Something Together อร่อยไหม อะไรอร่อย และอะไรอร่อย
ฮะ
ยากินิกุไล
อันนี้น่าจะดีขึ้น ดูสิ มันไม่มีควัน
โอ้มีลูกค้าเข้าแล้ว
I have water.
Water.
Sure. ครับ
<laughs> พี่เบส ไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้วแหละ เยอะขนาดนี้เยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเยอะมาก
อันนี้ the best one นะ
เขาบอกว่า
เออ ตรงกลางเนี่ย
เนี่ยแทนนี่เดี๋ยวแกแก่แกต้องตักให้ลูกอ่ะ แทน ซอสมาเตรียมกินข้าว
Thank you.
ฝั่งนู้นบล็อกเลย แล้วเดี๋ยวแกดูได้ระยะยาวเท่าไหร่ เนี่ยของเราหลุดแล้ว นี่ไงคันนี้ชนนะแบบ
ใช่
เก็บซากหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ใช่
เราพักที่นี่ไฮแอท
เดี๋ยว ไปซื้
ที่แมนเชสเตอร์
อของกินอีกร้านหนึ่ง
ก็
เดี๋ยวพ่อขอดู
แวะมาร้าน
ว่ามี โอ้นี่ไงไส้กรอกนี่แฟบเบอร์เกอร์
มีกุ้งสดไหม <laughs> เอาไปใส่ต้มยำกุ้ง
แพง
<laughs> มีกุ้งสดไหม
นี่น้องป๊อปกินอันนี้ไส้กรอกกินได้
<laughs> มันจะจบเลยนะ ถ้ามีกุ้งสดแต่พี่เพชร
ไม่ใช่เรามีไมโครเวฟเว้ยแกดูดิ แต่จะกินอะไรจะกินอ่ะนี่ไงผัก เอ้ยไม่ใช่ไก่
ประเด็นคือมีกุ้งจริงๆด้วยนี่
ไม่ต้องแปลกใจแก แล้วดิ นี่ไง
บาร์บีคิว pork คือดูดี
mini pork
ไม่มีกระดูกหรือเปล่า
มีกระดูก
หรอ
นี่ ไปมองเห็นหน้าตาดีป่ะ
ไป
250ป่ะ
ไม่รู้
824
ฮะ
แมนเชสเตอร์ 1824
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องพ่อไม่เห็นไพ่คนหนีไปคนหนี
เข้าโรงแรมไฮแอทวันนี้
ถนัดเลย แค่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
มาประมาณ8 โมง
ทำไมกลิ่นเหมือนเขาทำ cooking กันทุกห้องเลยอะ
ใช่ ใช่
กลิ่นเหมือนอาหารทุกห้องเลย
ใช่ จังกับ
โอ้โหกลิ่นแบบหอมมากอะ แบบพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
นะ
อืม
เจอของเราซะก่อน ไม่มีเตาอบ
โรงแรม ที่แมนเชสเตอร์ที่จะดูบอลพรุ่งนี้มีครัวด้วย
ว่าไปฉี่ก่อนถูกไหม ในนั้นเลยใช่ไหมไม่ใช่แบบทอดแยกเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
ให้กินยังไงแล้วทำยังไงหั่น
หั่นเป็น
จริงๆอย่างนี้
ใส่สี่เหลี่ยมเอ้ยเป็นวงกลมสไลด์สไลด์อะ
เยอะนะเนี่ย
White sugar ใช่ไหมใช่ อืมไม่ต้องใส่หมดหรอกเดี๋ยวหวานเกิน
ให้หั่นอย่างนี้หรือว่าหั่นเล็ก
หั่นสไลด์เล็กๆก็ได้ ไม่ต้องเล็กมาก
ๆอย่างนี้แล้วกัน
อืม
นะ
มาม่าและกุ้ง
น้ำตาลใส่ยัง
ใส่แล้ว อืม
ฉันว่าอันนี้ฉันทำเป็นไส้กรอกแบบ ชิ้นๆให้มันดีกว่าโหแกงมันเยอะกว่านี้
กลับนะ
โหดูดีมาก ไม่ต้องยังไม่ต้องปิดอะไรนะเดี๋ยวแกงต่อ
อืม <laughs>
มันไม่เสร็จ แม่
เปิดต่อเลยต่อเนื่อง
ไอ้เราขอนั่งตรงนี้นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
เออ นั่งทีเดียวกับเขาเลย